สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel วิจิวฟีฟ่านะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดทั้ง สอง ใบนะครับที่เพิ่งมาเข้ามาใหม่ในเกมนะตอนนี้เลยนะ เป็นการ์ด SBC ทั้งคู่เลยใบแรกก็คือ Rashford Player of the Month ประจำเดือนมกราคม stat แปดสิบเจ็ด นะ กับ Fábio Vieira stat แปดสิบเก้า การ์ด Future Star นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเลยกันเลยครับ FIFA Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดพิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ใบแรกนะครับมาคัส Rashford Player of the Month นะครับหกฟุตหนึ่ง medium low ขาขวานะครับ skill move ห้าดาว weak foot สาม ดาวนะครับ ตอนนี้ราคาค่าทำ SBC อันเนี้ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน coin นะครับ ใช้ squad rating สาม squad นะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบหก นะครับ ได้อัปเกรด stat ขึ้นมาจากตัวที่เป็น Player of the Month ใบก่อนถึง สาม หน่วยเลย แล้วก็มากกว่าตัว Inform ถึง สอง แต่ว่ามันจะมีใบที่โหดกว่านี้ก็คือใบ World Cup Story ของ Rashford นะครับ ที่เป็น stat แปดสิบแปด แต่ว่าตัวนั้นนะราคาค่อนข้างแพงมากๆนะครับ SBC อันเนี้ยก็เป็น SBC อันหนึ่งที่แจ่มมากๆเลยนะในเรื่องของราคาด้วย ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวสีส้มแล้วเนี่ย stat แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่ากันถึง สองถึงสาม เท่าเลย ตรงเรื่อง skill move weak foot เนี่ยเท่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัว Inform หรือตัวปกตินะ แต่ว่า Work Rate เนี่ยได้เปลี่ยนจาก High Low มาเป็น Medium Low นะครับ นี่เหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับ เล่นได้ สามตำแหน่งเนี้ยกองหน้า แอล เอ็ม ปีกซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายแบบ แอล ดับเบิลยู นะครับ ทีมชาติอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ค่า pace อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ speed speed ตรงนี้ถึง เก้าสิบห้า เลยก็คือเยอะมากๆ ตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่ chem อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเลยนะ shooting แปดสิบเจ็ด โดยรวมดีครับ passing ก็ค่อนข้างโอเคนะ แปดสิบสอง dribbling แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ Defense สี่สิบแปด Physical แปดสิบ นะครับ ค่า Strength อยู่ที่ แปดสิบ เลยนะ ก็ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งเลยแหละนะครับ trait มี Power Free Kick นะครับ flair ยิงไกลดีแล้วก็ Speed Dribble นะครับเลี้ยงบอลได้เร็วกว่าปกติเนาะ โดยค่า chem ที่ผมจะใส่ให้กับ Rashford นะครับ ผมก็จะใส่ให้เป็นค่า chem Finisher นะ เพื่อเพิ่มค่า Shooting ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่า Dribbling นะ พอใส่ Finisher ไป Attack Positioning เป็น เก้าสิบสอง นะครับ Finishing เป็น เก้าสิบเก้า Shot Power เก้าสิบเก้า Volley แปดสิบหก แล้วก็ยิงจุดโทษอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ค่า AGI เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น เก้าสิบห้า นะ balance แปดสิบสาม แล้วก็ค่า dribbling เป็น เก้าสิบเก้า ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นทั้งตำแหน่งปีกซ้าย แล้วก็ตำแหน่งกองหน้าเลยนะ ปีกซ้ายกองหน้าปีกขวาลองให้หมดเลยนะครับ สามตำแหน่ง แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นทางด้าน Fábio Vieira นะครับการ์ด Future Star คือมาเซอร์ไพรส์มากเหมือนที่คลิปที่ได้ลงไปในวันก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยตกใจเหมือนกันนะตอนที่วิเอล่ามานะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีนักเตะอาร์เซนอลมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับค่าทำอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น coin นะครับ ใช้ squad rating สอง squad นะ แปดสิบห้า กับ แปดสิบหก นะครับ ตัวนี้ได้อัพ stat ขึ้นมาจากตัวที่เป็นการ์ดทองของเขาถึง สิบสอง หน่วยเลยนะ ก็คือโคตรแจ่มอ่ะเพิ่งจะเป็นการ์ดใบแรกของวีเอล่าเลยนะครับ ที่เล่นได้ในเกม FIFA 23 นะ ห้าฟุตเก้านะครับ ขาซ้าย High Medium Skill Move สี่ ดาว Weak Foot สี่ ดาวนะครับ นี่เล่นได้ สี่ ตำแหน่งเลยนะ ซี เอ็ม RM CAM แล้วก็ปีกขวาแบบ อาร์ ดับเบิลยู ด้วยนะครับ ทีมชาติโปรตุเกสของอาร์เซนอลนะ ค่า pace อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ ค่า shooting แปดสิบเจ็ด นะครับ กลางๆ ค่า passing ค่อนข้างเป็นจุดเด่นเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เลย short pass long pass อะไรวิชง vision อะไรคือดีมากนะครับ ค่า dribbling แปดสิบแปด นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี defense ตรงนี้ก็แจ่มด้วยนะ เพราะว่าไอ้ค่า defense เนี่ยมันเยอะจนสามารถเอามาเล่น box to box ได้จริงๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นกลางรุกบางตัวเนี่ยค่า defense มันจะไม่เยอะขนาดนี้ถ้าเป็นโอเดกาเนี่ยมันแค่ ห้าสิบหกสิบ เองบ้างถ้าเทียบกันแล้วนะครับ แต่ว่าตัววีเอล่าเนี่ยค่า defense ค่อนข้างโอเคจริงๆนะ แล้วก็ physical อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ stamina เก้าสิบสอง เลยนะทั้งเกมแน่นอนสบายๆนะเพจก็มียิงไกลดี playmaker เอ ไอ ยิงข้างเท้าได้ดี surf pass แล้วก็ flair pass นะครับแจ่ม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 มีแต่คำว่าแจ่มนี่ถ้าเทียบกับโอเดกาเหมือนที่บอกนะครับ โอเดกาเนี่ยค่า defense อยู่แค่ หกสิบสาม เองนะครับ แล้วก็ physical หกสิบเก้า แต่ไอตัววีเอล่าเนี่ยมันสามารถเล่นได้นะ ก็ถ้าใครอยากจะเอามาเล่นเป็นตัวที่เป็นเชิงรับหน่อยจะใส่เป็น anchor เพื่อเพิ่มค่า defense physical ค่า pace อย่างเงี้ยหรือจะ shadow ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอามาเล่นในตำแหน่งกลางรุกก่อนนะครับ โดยจะใส่ hunter ไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเอ้ยจะลองเอามาเล่น box to box ดูให้ว่ากันเนาะพอใส่ hunter ไปปุ๊บค่า acceleration เพิ่มเป็น เก้าสิบแปด นะครับ sprint speed แปดสิบเก้า นะ ค่า shooting เพิ่มขึ้นมา Attack Positioning เก้าสิบสาม นะครับ Finishing เก้าสิบสาม Shot Power เก้าสิบสาม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย จริงเหรอ เก้าสิบสาม หมดเลยเหรอ มันเท่ากันแบบโดยบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ volley เก้าสิบห้า แล้วก็ยิงจุดโทษอยู่ที่ เก้าสิบสาม เช่นเดียวกันนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฟาบิโอวิเอล่านะ โดยรอบแรกนะครับที่ผมจะลองเล่นเดี๋ยวผมลองจัดให้ Rashford เล่นปีกซ้ายก่อนนะครับแล้วก็วีเอล่าเล่น ซี เอ เอ็ม ตรงฝั่งนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับขยับกันอีกทีนะว่าอยากจะลองเล่นตำแหน่งอื่นเพิ่มเติมอีกไหมนะครับอามา โอเควิกุลิต <laughs> กุลิตกองหน้าเลยเหรอเพื่อน นะครับ กุลิตกองหน้าวะเออเอาจัด วินี่ไงกุลิตกองหน้า <laughs> โอ้โหเอาเลยเหรอเพื่อน โดนนำแล้วนะครับไม่ทันไรเลย แต่ไม่ทันแล้วอะ โอเค เวียร่าสวยครับ ตัดได้ไหลมาให้บัปเป้ Rashford ผมอยู่ไหนวะเนี่ย Rashford ขึ้นไป นั่นน่ะด้านขวาเออถูกต้องเพื่อนตัดเข้ามาข้างในและกด ไม่ได้นะครับ ไปครับดรแลชไปครับดรแลช โอ้ย <laughs> ไปไม่ได้ สกัดดาวลูกสุดๆไม่เงย Rashford กำลังจะค่อยเข้าไปยิงนะครับโดนเสียบล่วงไปอีกนะครับ เอามาเอาจากจุดโทษก็ได้วะลูกแรกอ่ะมา
And this could finish it off. And in it As coolly as you like. Never in any doubt from the spot.
<laughs> เออ ลูกแรกในสโมสร
If there were any lingering doubts about the outcome,
โอเค ได้ทำแล้ว ได้ทำแล้วถูกใจแล้ว
removed.
<laughs> ต่อ
By my broadcasting partner, Stuart Robson.
โอเค เจอ Rashford เหมือนกันนะครับ
You is live action from division
ได้ดิ
fizzles out.
หน้าไม่เหมือนนะมูดิกบอกก่อน
Kylian Mbappe. A real opening now. Oh, it's cheeky.
yes
Will it happen for them?
อุ้ยวีเอล่าเสียเธอไม่ได้ยิงนะครับเสียดาย
Oh, Cancelo.
ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นตัวที่มันยังไม่สแกนเท่าไหร่
Must take the lead here.
ยัดไปเลยไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเถอะ Rashford นะครับ
Here's Lam. Being egged on by the crowd.
โอ้โหฟาบิโอเวียร่า
They were hoping to produce. They delivered the goal.
ทำได้ดีเพื่อน ผมอยู่เหมือนกันนี่หว่า
Action underway once more.
นะเหมือนแบบหล่อๆนี่ครับลูกแรกในสโมสรอ่ะ Rashford เอาด้วยเลยไหมล่ะ เฮ้ยอยา Rashford จังหวะต่อเนื่องกันนั่นน่ะผมยิงไม่ดีเองเนี่ยครับโลกไปหน่อย เวลาไปเวลาไปเวลาไปเวลายาวๆเพื่อน ไม่ มันไกลเกินอ่ะมันชิปไกลเกินอ่ะเบงเหมือนส่งคืนเขา เอ้ย
Chances on. And Rashford rattling it home.
โอ้ รัดฟอร์ด
Well, let's take another look. And it doesn't come much closer than this, does it?
<laughs>
He just squeezed it off that post.
เอากับเขาดิ นำประตูไม่ให้น้อยหน้าวีเอล่านะครับ
Such good finish.
อ๋อรัดฟอร์ด
They've got it now, what can they do? Mbappe? Kylian Mbappe! And blocked by Koulibaly.
วีเอล่า come on สองลูกเลยเหรอเพื่อนเกมเนี้ยฉายแสงสุดๆ พักออกมา
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
แล้วก็ ดูดิ ดูดบอลลงแบบนิ่มๆคาสบอลนะ
The perfect connection, and he has so much pace on it.
ครับแล้วก็ กดด้วยซ้ายคมๆ
It's a great goal.
<laughs> มาแล้วครับเพื่อนๆรูป dynamic ของมาคารัตฟอร์ดครับโอ้โหขนาดมันดูใหญ่ผิดปกติแปลกๆปะ <laughs> รู้สึกเหมือนมันใกล้จังเลยแต่ก็ยังสวยงามอยู่ดีนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเกมต่อไปผมจะเอามาคารัตฟอร์ดไปเล่นกองหน้าเลยนะครับแล้วก็เอาฟาบิโอวิเอล่ามาเล่นแทนเดบอยตรงนี้สลับกันจากกลางรุกมาเป็นกองกลาง box to box ฝั่งซ้ายนะเพื่อนๆในส่วนของ chem ของวิเอล่าผมก็เปลี่ยนให้เป็น chem shadow ด้วยนะเพื่อเพิ่มค่า defense ขึ้นมาดูดิพอใส่ทางด้าน shadow ไปค่า defense โอเคเลยนะ Interception เจ็ดสิบสองนะครับ Heading เก้าสิบสอง Dead Aware แปดสิบสอง Stand Tackle แปดสิบแปด แล้วก็ Slide Tackle แปดสิบสอง นะครับเพื่อนๆแจ่มเลยมีค่า defense ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปลองกันเลยครับมาครับ let's go เอเดอร์สันอุ้ยตัวทองตัวทองทั้งทีมเฮ้ยแจ่ม โอเคแต่ก็น่ากลัวนะทีมตัวทองแบบนี้นะครับ มาอยู่ดิวิชั่นนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อน แปลว่า นายต้องตึงแน่นอนนะครับ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
โอ้วีเอ ล่าช็อตแรกก็สวยเลยครับ พอมาเล่น box to box ดูดีเลยนะ
Rashford. It's looking promising.
Rashford โอ้โห
Kessié in the centre of midfield, and leading the line today is Erling Haaland.
สวยครับวีเอล่าดูดิเฮ้ยเกมรับดีเพื่อนๆ เอาหอบลากไปเลยครับแบบนี้ เอาให้กับ Rashford ครับย้อนหลังนิดนึง
Rashford.
Rashford ให้วีเอล่าอีกที
Vieira.
วิ่งขึ้นมาอยู่ครับ Rashford สวยครับช่องนี้ ไหลเข้ากลาง เค ดี บี ติดครับ
Oh, tremendous block.
วีเอล่ามงตั้งมาให้ เค ดี บี อีกรอบเค
De Bruyne.
ดี บี ซัดอีกก็ติดอีก <laughs> ติดสองรอบติดเลยนะครับ
Blocked again. Well, we have to say, Stuart, respect and admiration grows for Kevin De Bruyne with each passing year. So many attributes. What are you looking for from him in this game?
Well, Derek, we know he loves linking up with other players, but it's when he's in and around the penalty area, that's when he's at his most dangerous.
ลาม ครับ ออกมาที่แจซินโย พลิกหนึ่งทีครับ
Plays little one-twos around his marker and then plays the next delivery.
อุ้ย
It has to be.
ซ้ำโอเคเรียบร้อย
Gobbles up the second chance.
หนึ่งศูนย์นะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ประตูของ Rashford กับวีเอล่าก็เถอะ
And the referee is quite rightly letting it go.
ฟอร์ดแทงมาให้กับแจซินโยครับ
Create something.
โอเคสองหนึ่ง
And a goal! In the lead again!
yes
Fully deserved!
ใน assist ของมาร์กัส Rashford ด้วยนะครับ
And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish.
นั้นส่งบอลดีเลยนะส่งทะลุช่องลูกเมื่อกี้นะครับ
one one currently.
สวยเลยเพื่อนๆ
Well, again here, both sets of fans being put through something of an emotional mangle. Oh, breezing past him.
รัดฟอร์ดโอเค
Rashford! A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
วู้ เน่รูป ใหม่ มาแล้วก็ดูดีขึ้นนะ
Now he deserves to celebrate it.
ใน dynamic มาแบบ นี้นะครับนี่เป็นไง แต่ รูปมันใกล้
The ball is moving again, three two.
ไก่ ทำไมไม่เอาท่าแบบดีใจนั้น มาเนาะ
That's a huge chunk of added time, one minute.
แหวกเข้าไปเมื่อกี้สวยมากครับ
Happy to pass the ball, but remaining patient. Chances on. Trying to lob the keeper.
โอ้โห
Oh, how
สามสามอีก
brilliant! So the ball rolling again at three all. It's looking promising.
เวลา
A goal!
เยี่ยมทุกคนสวย มากครับเนื่องจากเขาเป็นกลาง
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
รุกมาก่อนอะลากขึ้นมาแบบคนเขาก็ไม่คิดว่าเราจะไปขนาดนั้นไง ดูดิ ลากเข้าไป ยิงเลยนะครับ
Well, how about this?
แล้วยิงคมด้วยขาซ้ายเน้นๆ
four three.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
Mendy. Marcos Llorente has it.
ผมเริ่ม ชอบวีเอล่ามาเล่น box to box มากกว่าเนี่ย <laughs> มาครับ
And a warm welcome from North London.
ตาสุดท้ายแล้วกันนะเพื่อนๆ
We're at the Emirates Stadium.
เรดเรนเจอร์นะ
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
ครับ เตเก น ฮอยเลอร์วันไดเบลลิงแฮม วู
And what we have coming up for you is action from the side Philipp Lahm in the centre of midfield, and the focal point in attack today, Marcus Rashford.
จูดนะครับ จูดเบลลิงแฮม โอ้โห ลอง ใส่ก้อยจัก
The keeper flings himself at the ball.
หน่อย
And played short. Well, high quality defending. And maybe Rashford.
วู้ รัดฟอร์ด
And a goal! Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
สวยครับ เปิดลูกแรกแบบแจ่มๆจับแล้วยิงเลย
Has restarted.
เนี่ยครับคม
one nil here. Fabio Vieira. And attempting the through ball.
อู้จ่ายสวยมาก เวียร่า โอ้โหยิงไม่ทัน แต่เวียร่าจ่ายดีจริงครับเมื่อกี้
A promising looking attack, but comes to nothing in the end.
หลุดมาเลยอ่ะ
Defending. Mbappe. Can he find the net?
โอเคเฮ้ย
Oh, the crossbar is still reverberating.
ไม่ได้
Able to get his body in the way.
ผ่านเต็มๆนะครับ
Well, that would certainly have put them in a great position. But with only a one-goal...
Oh, they could be in here, Stuart.
<laughs> เขาว่าคานเหมือนกัน
And hit with real authority off the bar.
<laughs> ได้ ได้ได้อันนี้โอเคนะ
A goal kick it'll be. Here's Lahm. Incision with the pass from Kevin De Bruyne.
ไม่ <laughs> ยิงไม่ทันอีกแล้ว หลายครั้ง ที่ทำวิ่งทำช่อง
And they can bring it out now.
สวยมากเลยนะนั่นน่ะ
Jairzinho. Plenty of players waiting in the middle. Got a good place to win it back, and let's see what it leads to.
โอเค รัดฟอร์ด
There it is! A two-goal cushion now, and they just need to keep the concentration.
วู้สองลูกคนเดียวเลยเหรอเพื่อน ฮะ
So underway again.
มันเล่นกองหน้าแล้วฉายไม่หยุดเลยนะ
two nil advantage here.
เวียร่าสวยครับ รัดฟอร์ดจ่าย ให้
Rashford, fine pass.
เอ็มบัปเป้ โอ้โห ไม่ได้ครับ
Well, no surprise there. The hosts have enjoyed most of the possession. Yes, they've played well when going forward, but it's been their...
Oh, Stuart, they must score! They got a good palm on it.
เวล่าพอมาเล่นกลาง
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
ฝั่งซ้ายโดด เด่นมากครับเพื่อนๆ จริง มันลื่นอ่ะ
Cristiano Ronaldo.
มันไวอ่ะครับ แล้วค่า defense มันพอได้แบบนี้ มันก็แจ่มเลย
Van Dijk with it.
นะครับ
Rashford, a real opening now.
แฮตทริก โอ้โห ไม่ได้นะ
Rifled against the post, but back in play.
ครับโอ้ โหต้นเสา
And in the end, no damage done.
จะได้ ครับ
Well, I have to say, I thought that looked to be going in. It was such a good effort.
Well, a game of such fine margins, but let's see if they can create another opportunity. Sustained pressure, and they have the ball now. Moving it forward. It's there for him.
โอ้โห
A goal!
Another one!
เวล่าเพื่อนไป
It's turning into an absolute demolition job.
มันหยอดเข้าเลยครับสวยมาก สวยจริงครับสวยจริงลูกนี้
This is looking rather comfortable for them.
ยิงนอกกรอบไซส์
three nil.
สวยครับหยอดลงไปเลยอ่ะ
Martin Ødegaard. That's how to dispossess your opponent.
เฮ้ยผมว่าเล่นตำแหน่งนี้ดีกว่าตอนเล่นกลางรุกอีกนะครับเนี่ยมันไวอยู่ครับอืมจังหวะนี้ได้ฟาวอีก
And the concession of a corner here. Mateus. Oh, this is looking promising.
โอ้โห
A smart stop here.
ยิงไกลโคตรตึง
Bodies forward and the break looks on.
โอ้ยโดนไล่มาลูกหนึ่งครับสามหนึ่ง
And in! Oh, yes!
มาร์ตินโอเดกาด
Exactly what they were hoping to... Fabio Vieira. And the counter looks on here.
อันใจบอลโอ้โหวีเอล่า
Options available.
โอ้โห
Opportunity it is.
จ่ายบอลดี
And into the last fifteen minutes of action. Ronaldo. Nicely timed tackle.
อีกทีวีเอล่ายังได้อีกครับโอ้โห
Mbappe. A real opening now. Can he finish?
โอ้โห ปั่นลัดฝ่าสุดใจนะ
Well, it might still work out for them.
ครับ
And I think the threat has been averted.
ได้แฮตทริกแล้วหน่อย
Well, what a magnificent save that was. It really was top-class goalkeeping.
And keeping the ball out of their own net can lift confidence throughout the side. Getting in there to intercept.
ส่งลูกสามเหลี่ยม vision เขาดีมากครับ แบบส่งดีเลยอะ
And Rashford. Well, he's got past his man. Oh, big opportunity.
เฮ้ย จะได้อยู่ แล้วทีเดียว
Pivotal moment defensively.
ช็อตสุดท้ายนะครับโอเค
And there goes the final whistle.
สาม หนึ่งนะครับเกมสุดท้าย
And the home fans are going to be happy about this outcome.
โอ้โหเท่ากับว่ารั ดฟอร์ดสองแล้วก็เวล่าหนึ่งเลยนะ ครับในเกมนี้เนาะแจ่ม
Well, Derek, it was a comfortable win in the end.
มากครับแจ่ม
Really deserved their victory because
มาก โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปการรีวิวมาคัส Rashford Player of the Month กับ Fabio Vieira FUTURESTARS การ เอส บี ซี ที่มาใหม่ล่าสุดทั้งสองใบนะชอบมากๆครับทั้งสองใบเลยพูดตรงๆนะผมแนะนำกับทีมเพื่อนๆเลยนะอาจจะเลือกทำตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะหรือทำทั้งสองตัวก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าทีมพรีเมียร์ลีกก็ลิงก์ง่ายๆอยู่แล้วฟาบิโอวิเอล่าจะเอาไปลิงก์กับทางด้านเจ้าหนุ่มโบโยซาก้าโอเดกาจอร์จินโยก็ได้ทั้งนั้นเลยนะลิงก์โปรตุเกสกับคันเซโลอะไรอีกเนาะคันเซโลดาโลอะไรก็ยังได้รัดฟอร์ดก็แมนยูครับมากมายนะครับจะทำลิงก์กับวารานตัวทองวินเทอร์ไวการ์ดคาเซมิโลดาโลมากมายครับตัวที่ใช้งานได้ในแมนยูนะครับทั้งแมนยูทั้งอาร์เซนอลสองอันนี้คือแจ่มมากๆนะครับคือรัดฟอร์ดอ่ะมันเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกจริงๆนะเพื่อนๆเห็น weak foot สามดาวแบบนี้บางทีก็ยิงขาซ้ายได้อยู่เช่นเดียวกันนะด้วยความที่ค่าการจบสกอร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีความเร็วมี skill move ห้าดาวเล่นสนุกมากนะครับแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆว่าถ้าหาปีกซ้ายปีกขวากองหน้านี่รัดฟอร์ดเล่นได้ทั้งหมดเลยนะส่วนทางด้านวีเอล่าเนี่ยผมลองทั้งสองตำแหน่งก็คือกลางรุกกับ box to box นะแต่ผมคิดว่าต่อให้เล่นปีกจริงๆอ่ะมันก็เล่นได้นะ สำหรับวิเอร่าแต่ว่าผมจะมาเซอร์ไพรส์มากๆตอนที่เอามาเล่น box to box อ่ะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครแบบว่าเอ้ยมีกลางรับตึงๆอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนอัปเกรดจากเดฟบอยหรือกุนโดกันขึ้นมานะครับเอาไปจับคู่กับจอร์จินโญ่เนี่ยผมว่าลงตัวมากๆเลยนะฮะจอร์จินโญ่ฝั่งขวาวิเอร่าเป็น box to box ฝั่งซ้ายนะครับดีมาก ยิงดีส่งดีมีหลายครั้งนี่การส่งลูกสามเหลี่ยมของเขาเนี่ยทะลุตลอดเลยนะ ด้วยความที่ค่า vision เขาน่าจะค่อนข้างเยอะครับ ค่า passing ตรงเนี้ย vision ถึง เก้าสิบหก เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วแบบจ่ายแบบฟุบฟุบฟุบคือหลุดตลอดเลยนะ แล้วมี trait แบบพวกแฟร์พง flair pass surf pass ด้วยมั้งมันก็เลยช่วยทำให้ยิ่งดีไปอีก ตอนที่ยิงไกลก็มาได้จาก trait ตรง long shot taker อะไรพวกนี้ด้วยนะ Playmaker เอ ไอ อะไรเงี้ยมียิงข้างเท้าคือครบเลยนะครับสำหรับการเอามาเล่นเป็นกองกลาง box to box หรือกองกลางตัวรุกก็ถ้าเล่นกลางรุกก็ใส่ Hunter เล่น box to box ก็ใส่ Shadow นะ ส่วน Rashford นี่ก็ผมว่า finisher ดีที่สุดแล้วแหละนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากอยากจะ boost ค่า pace ก็ลองใส่ Hunter ก็ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมทำการ์ดสองใบนี้มาเล่นในทีมกันนะวิเอล่านี่อยู่ถึงแค่วันที่ สิบ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า Rashford นี่อยู่อีกเกือบเกือบเดือนเลย ถ้าอยากได้วิเอล่านี่ก็ต้องรีบทำแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันเท่านั้นเองนะ โอเคครับเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FIFA Cheap Coin นั่นเอง ร้านเติม coin ในเกม FIFA ยี่สิบสาม นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำวิเอล่าทำ Rashford แล้ว coin ไม่พอการ์ดไม่พอเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในเส้นทางการเดินหน้าสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe นะเพื่อนๆยังไงก็ช่วยหน่อยนะ จะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย